มินเองลองทำ YouTube มาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ทำทำเลิกๆ เหตุผลเลยก็คือไม่มีอะไรหรอก มันเป็นความขี้เกียจแล้วก็ความไม่มีวินัยของเราเอง คือ YouTube เนี่ยมันจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นที่เราจะต้องมีวินัยมากๆในการทำหนึ่งวิดีโอคลิป มันไม่เหมือนพวกแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นที่ถ่ายเสร็จแล้วก็ลงได้เลยไม่ต้องตัดต่ออะไรมาก หรือถ้าคนที่ชอบตัดต่อมากก็อาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อย แต่ถ้าไม่คิดอะไรเนี่ยมันก็จะเร็วกว่า แต่กลับกันใน YouTube เนี่ยค่ะ มันจะต้องใช้ความคิดใช้เวลาใช้การตัดต่อกว่าจะได้1วิดีโอคลิป ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มินอะไปโฟกัสในแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นมากกว่า YouTube แต่จริงๆแล้วเนี่ยมินก็รู้มานานแล้วล่ะค่ะว่าการโฟกัสที่การทำ YouTube เนี่ยมันได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า เรื่องที่มินสังเกตได้ก็คือเรื่องของคนที่เขาติดตามเราอะจะมีความเหนียวแน่นแล้วก็มีความชอบในตัวตนที่เราเป็นจริงๆ ต่างจากแพลตฟอร์มสั้นที่ต่อให้เรามี follower เยอะมีผู้ติดตามเยอะ แต่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกถึง connection ที่เรามีกับ follower มากขนาดเท่ากับ YouTube อะค่ะ อย่าง YouTube เนี่ยมินมีผู้ติดตามน้อยกว่าก็จริงมีหลักพัน แต่ทุกครั้งที่ลงคลิปหรือว่าเวลามีคน DM มาใน IG อะคือเขาจะตามมาจาก YouTube ทั้งนั้นเลยอะคือเขาจะทักมาชมแล้วก็บอกว่ายังไงก็รอลงคลิปอยู่เสมอนะจำนวนผู้ติดตามมันไม่ได้ มีผลเยอะเลยอะค่ะ ต่อให้ YouTube มินมีผู้ติดตามน้อยกว่า แต่ว่าคนที่เขาติดตามมินจริงๆอะเขาชอบในผลงานแล้วก็รอฟังมินอยู่จริงๆ ต่างจากคลิปสั้นที่มันเร็วมันไว คนอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่านี่คือใครพูดเรื่องอะไร มันก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่มินอยากจะโฟกัสในการทำ YouTube มากกว่า เพราะมินรู้สึกมัน authentic มันจริงกับใจตัวมินเองมากกว่า แล้วก็เหตุผลหนึ่งก็คือมันทำให้มินเล่าเรื่องอะไรใน topic หนึ่งเนี่ยเล่าได้ยาวมากขึ้นค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้มินจะกลับมาลงคลิปแล้วนะคะ สัปดาห์ละคลิป แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมินไปเจอคลิปนี้ของช่องนี้มา ซึ่งมินสะกดมินอ่านชื่อช่องไม่ถูกนะ แต่ว่ามันชื่อคลิปว่า The exact system to blow up on YouTube in 90 days ก็คือเป็นระบบที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเราอะมันเติบโตขึ้นมาภายใน 90 วัน มินก็เลยว่า เออ เอาวะลองดูสักตั้งหนึ่ง คือเราก็มีความต่อเนื่องกับ YouTube มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งที่เราลงคลิปในทุกสัปดาห์ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลง เพราะว่าไปเจอคลิปนี้มาแล้วก็เลยอยากจะ reset ระบบใหม่ทั้งหมด ลองดูซิว่าถ้าเราทำตามระบบของช่องเนี้ย ช่อง YouTube ของมินมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็คือคลิปแรกที่มินทดลองใช้ระบบนี้ System ที่เขาดีไซน์มาค่ะ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 เฟสด้วยกัน อันนี้คือเฟสแรก เฟสแรกมันจะมีทั้งหมด 4 สัปดาห์ กฎง่ายๆของในเฟสแรกก็คือแค่ลงให้ได้สัปดาห์ละคลิป แค่นี้เลยค่ะ แล้วกฎแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป อย่างกฎของสัปดาห์แรกเนี่ยมินต้องป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่ามินเริ่ม challenge นี้แล้วนะ เพื่อที่จะเหมือนเป็นการ commit กับตัวเองว่าเออฉันพร้อมที่จะลุยกับมันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถามว่าเราจะป่าวประกาศกับตัวเราเองเงียบๆคนเดียวได้ไหม มันก็ได้ แต่มินรู้สึกว่าถ้ามินบอกคนอื่นไปอ่ะมินจะมีแรงฮึดมากกว่าที่มินจะเก็บเงียบๆไว้คนเดียวมินก็เลยเลือกที่จะบอกทั้งใน TikTok แล้วก็บอกทั้งใน YouTube อันนี้ว่ามินพร้อมที่จะกลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะส่วนในสัปดาห์ต่อๆไปจะเป็นยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะว่าผลลัพธ์แล้วก็ผลงานที่มินจะทำออกมาเนี่ยมันมีความ พัฒนามากแค่ไหนนะถ้ามินทำตามระบบนี้แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่มินเจอมาใน TikTok นะคะเป็นของช่องคุณวีวีอาบน้ำวันละ10รอบเขาพูดถึงเรื่องว่าไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์ตัวเล็กขนาดไหนมีคนรอคุณลงคลิปอยู่ซึ่งมันจริงมากๆนะเหมือนกับที่มินเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วในช่องของ YouTube มินอะมันแตกต่างมากคือใน TikTok อะมีผู้ติดตามเป็นแสนแล้วใน YouTube อะมีผู้ติดตามตอนนี้อยู่ 7,000 แต่ว่า แฟนคลับอะใน YouTube มันเหนียวแน่นกว่ามากอะค่ะคือมินมีหลายคนแล้วที่ DM มาหามินอะว่าชอบคอนเทนต์แล้วก็รอมินลงคลิปอยู่แต่ว่าใน TikTok เนี่ยมีน้อยกว่ามากๆถึงเราจะมีผู้ติดตามเป็นแสนก็ตามแต่ว่ามันมีคนที่ loyal กับเราจริงๆอะน้อยกว่านั่นแหละมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มินคิดว่าฉันจะโฟกัสกับการทำ YouTube นะมันด้วยปัจจัยอย่างอื่นด้วยแหละเรื่องที่สำคัญอะเรื่องรายได้ด้วยเรื่องสปอนเซอร์เรื่องงานเรื่องโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามาปีนี้มินก็มีโอกาสจาก YouTube เข้ามา2อย่างนะงานแรกก็คืองานของช่อง The Library เขามีจัดสัมมนา ออฟไลน์ครั้งแรกแล้วทางทีมงานก็ชวนมินไปเพราะว่าเขาเห็นมินใน YouTube คือเขาเห็นมินทำพอดแคสต์ใน YouTube ที่มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองแล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับช่อง The Library อยู่แล้วเขาก็เลยชวนมินแล้วก็อีกงานก็คือเป็นงานเป็น instructor หรือว่าเป็นครูที่มาสอนหน้ากล้องออนไลน์แล้วก็เอาไป on air ในพวกช่องสื่อการสอนออนไลน์ให้กับเด็กมัธยมที่เราเคยเห็นกันนะคะแล้วมินก็ถามว่าเขาเห็นมินมาจากไหนเขาก็บอกว่าเห็นจาก YouTube เหมือนกันที่ทำพอดแคสต์ก็เลยลองติดต่อมาว่ารับงานเป็นวิทยากรหรือเปล่าที่จะมาสอนพูดสื่อออนไลน์คิดดูงานโอกาสใหญ่ๆมันเข้ามาเพราะว่ามินทำคลิป YouTube ทิ้งไว้ที่มินไม่ได้โฟกัสแล้วด้วยซ้ำนั่นแหละอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่ดูดิโอกาสที่เราไม่คิดว่ามันจะเข้ามามันเข้ามาเพราะจากการทำ YouTube อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งด้วยแล้วก็ที่มินฟังคลิปของคุณวีวีแล้วมันฮิวใจมากเพราะว่าคือการเป็น content creator ค่ะมันจะมี phase ที่แบบ เดี๋ยวฮึดเดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวฮึดเดี๋ยวหมดแรงซึ่งถ้าเราหมดแรงเนี่ยเราก็พักได้แต่ถ้าเราพักไปนานเกินไปเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้สิ่งที่เราสร้างมามันมลายหายไปโดยที่มันเสียเปล่าอะแต่ถ้าเราหมดแรงเราพักแล้วเราก็ค่อยกลับมาใหม่คนที่เขาดูเราคนที่เขาตามเราอะยังไงเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเรามีเหตุผลที่เราจะพักบ้างแล้วพอเรามีแรงเราก็ค่อยกลับมาทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์แล้วก็ ให้อะไรกับคนดูจริงๆที่เขากำลังรอฟังรอดูเราอยู่มินคิดว่าอย่างนั้นนะจริงๆคลิปแรกของ challenge นี้ก็เท่านี้แล้วค่ะคือมินอยากจะมาให้คลิปนี้เป็น official announcement แล้วกันว่ามินพร้อมแล้วที่จะลุยจริงจังกับ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าคุณที่ฟังอยู่อะแล้วก็อยากจะลุยไปด้วยกันอะก็ลุยไปพร้อมกันได้เลยนะคะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น week แรกเดี๋ยวมินก็จะมาอัปเดตใน week ต่อไปเรื่อยๆว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าพร้อมลุยไปด้วยกันก็พิมพ์มาในคอมเมนต์หรือว่าคนที่ติดตามมินมานานแล้วแต่รู้สึกว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนชอบคอนเทนต์แนวไหนก็คุยกันมาได้นะคะในคอมเมนต์มินจะได้รู้ว่ามันมีคนที่รอฟังมินอยู่นะแล้วก็ชื่นชมในผลงานมินจริงๆขอบคุณนะคะยังไงติดตามกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะบ๊ายบาย